ตีไอแม่นอเสาะนอวัวก็อ่อนเปื้อเด้อไงแน่ไม่เท้า
ครับช่วงนี้ก็
ยามนู่ยงอีนางเอ้ยก็ได้โทรไม่เจ้าเยอะเนาะ
ไปดูทรงนะครับตอนนี้ไปดูทรงนะครับไปดูทรงไปดูหมอนะครับนะ ช่วงนี้นะกิจกรรมแรก
เอ้ยก็โทษกันแน่นะ มึงยามนู่ ไม่ของโทรอ่อนบิ
ไม่เท่าเนาะดองเท้าเนาะดองกระมอลไม่เท่า <laughs> นะตอนนี้ก็จะดูทรงนะครับน่าจะมีคนป่วยที่หมู่บ้านนะครับนะ
แน่เด้อ
มีคนป่วยนะครับก็เลยมาดูทรง นะครับมาดูหมอ นะครับเพื่อเสี่ยงทาย
กดน้าเนาะกดน้า
ไอปุเบลเฮ้ยจีลงบ้านก็ไอปุอ้อเลยน่ะไปออนมิเท่าตีไอแม่ออนาซุย
อืมแม่ออนเนี่ย มาออนเปียจ่าเปียงวยละว่าคันไปมาอ้อก็ออนตักเด้ออาจารย์
ไปโรงพยาบาลแล้วไม่หายนะครับนะก็มาพึ่ง
อืมคันไปมาอ้อก็ออนกวีกลางกลางใจกลางกลาง อันเปียจ่าเปียงวย อยากลำอยากแก้ว อืมคันไปยุบ แต่งชื่อ
ครับ ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ไม่หายนะครับต้องมาพึ่งนะ ผีบรรพบุรุษในการรักษานะครับนะ
ตอนมือดวงคันใครเด้อคันไปมาอาเปียจ่าเปียงวยยักแก้วยักลำ
การเสี่ยงทาย
อันสักตอนมือดวง
ดูที่เสียงทายนะครับ
คันบอกไปใกล้ปู่ชื่อเออ
ถ้าเป็นผีหมอจริงๆให้เวียงแรงๆว่าอย่างนั้นเวียงแรงจริงครับนั่นแรงครับแรง
เออ คันบอกไปมาอาอยากลำอยากจ่าอยากงวยมันไม่ก็อันลำอันแก้วอันลำแน่
แรงขึ้นครับแรงขึ้น โอ้ น่าจะลอย อืม
อืม
ตัวตัวนั้นไกลเด้อ
ใจ
บุญแรงมากน่าจะใช่แหละครับนะผลการเสี่ยงทาย
คันไป อยากลำอยากแน่ก็ ยอมเฮ้ยเออหยุด
เราสั่งหยุดได้ด้วยนะครับนี่
อืม มาเฮ้ยนางเดี๋ยวอยากใจอยากหมดอยากลำหน่อบุญลำด้วยแล้ว
สรุปผีแม่มอนะครับต้องมีการละเล่นนะครับ
นะไก ขณะไกก็จึงลบจีนเตเฮ้ยจีลำจีแกลออนเด้อไงแน่ออนแต่อ้อ
แล้วก็ จะไปบอกโคตรโคตรนะจินเตโคตรได้ไหมเนี่ยโนเตโคตรเตวงไปบอกโคตร จัดงานจัดลำแกลมอนะครับเพื่อรักษาอาการป่วยนะครับ
เอาเจ้าเจ้าหนุเท้าเจ้าแสนเจ้านอเยอะหนุเท้าจะดะแสนบันมาอ้อเยอะในก่อนเจ้าจึงแกลมาแกลอ้อ
เออเนี่ย มาแล้วครับหนูเทาโคตรใหญ่มาแล้ว
เอาแสน
เราจะเส้นนะครับ อืม เราจะแซนเราจะว้าวนะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าลูกเขยไปไกลๆนะครับลูกเขยห้ามเข้าใกล้นะครับ เสียเราเป็นลังนะครับฉะนั้นลูกเขยเขาจะกลัวมากนะครับเวลาลำแกลมอนะครับ
สาธุในเด้อครูบาอาจารย์ นี่เฮ้ยก่อนเจ้าตกแต่งตูนเฮ้ยตกแต่งอันแก้วอันลำเฮ้ยไงแน่ อันใดอ้อ เออสา
ขอให้หายมีการเส้นบอกกล่าวนะครับผีบรรพบุรุษ นะครับบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับ ในช่วงนี้การเข้าผีบรรพบุรุษจะใช้ภาษากุย
โอ้ ยสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อเทวบุตรอยู่ชั้นฟ้าเทวดาอยู่ชั้นสี่ ละแม่ธรณีอยู่ใต้พื้นให้มาคุ้มดอกซอยคุ้ม ละจุงกะเด้อ ท่านอาจารย์ศรีเอ๋ยท่านอุปชาพิว ท่านพระครูวิโรจน์พระครูประธรรม หลวงอุดมหลวงแพงหลวงอารามคุณเอกคุณโทเจ้าแม่ตะเคียน ทอง ตะไงแน่เด้อ เป็นตะไงว่าเจ้ากุย หมอกันเจ้า จึงบึงแก้วมาแก้วอ่อนจับปาบและลึงกลับหน้าเด้อ ละว่า เจ้าเยอะ โม อีนางเอ้ยโมสังสายกรอบหน้า เชิญเชิญเด้อ กรอบกรอบโซ อันเจ้าละเจ้าดมเจ้าหมเจ้าแห่ อันเจ้าแม่เด้อแต่ไงแน่ เป็นวัฒนธรรมของชาวกุยโบราณเจ้า ละจุงกาเด้อทำนายอำเภอ พร้อมทั้งนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านตอกรอบหน้า แต่ไงแน่เด้อเป็นวันสี่สิบสี่กุมภาเป็นวันแห่งความรักขอ ชาวไทย
ยัง โบระบบแพงนี่บ่บ่โคตรบ่เนาะระบบแพงเนาะ ฮะ โอ้โอเค <laughs> ดีเลยนะบุญล้อเนาะบ่กันโบจิมนาย้ำเนาะ
ไง แน่เด้อแสงใจเอ้ยงานโซงานแต่ทางหน้าวัดหน้าวา ทางในอำเภอเราก็จัดงานเพื่อจดทะเบียนสมรสอ่อนคู่สมรสเป็นวันแห่งความรัก อ่อนและมืนเด้อแสงใจเอ้ย
นางนางรำที่เขาจะไม่ยิ้มนะครับแกมอนี่มอนี่เขาจะไม่ยิ้มนะครับไม่ใช่หน้าบูดนะครับจะไม่ยิ้มนะครับ อันนี้เป็น เป็นท่าทางที่แสดงจริงนะครับ ท่ารำก็ท่าเดียวนี่แหละครับ จะเปลี่ยนท่ารำก็ต่อเมื่อมีเครื่องประกอบ นะครับเครื่องประกอบการละเล่นจึงจะเปลี่ยนท่ารำนะครับ หน้าก็จะบึ้งแบบนี้นะครับผีมอลงมาแล้ว ครูบาใหญ่เชิญผีมอลงมาแล้วนะครับเชิญผีพระบุรุษลงมานะครับตอนนี้
สาธุเอ้ยแฟนไทยเอ้ย เอ้ยเป็นงานวัฒนธรรมชาวกุย เอ้ย จู เจ้าแม่เด้อ เอ้ยกันเจ้า เกลมา วัฒนธรรมชาวกุย อันเมเด้อ เอ้ย อันกันเจ้าเบบืน
ต่อไปก็จะเปลี่ยนท่ารำนะครับ มีอุปกรณ์เสริมนะครับ มีเรือนะมีเรือแจวเรือ ตุตุเตาะดาดาวบลังตุเตาะดาดาว
ฉลอง
อ่าต้องเส้นนะครับนี่ ต้องเส้นเหล้าต้องเอาใจแม่มอนะครับ
เจ้านี่
มีไข่ไก่
งาน มันเล็ก
มี
ยัง
ใจแมงมุมนะครับเหมือนสายสัมพันธ์สายเลือดในวงตระกูลนะครับ
ต้องแต่ ให้
ผีมอลงมาแล้วโคตรนี่ต้องเอาใจนะครับถ้าไม่เอาใจผีมอไม่ลำนี่ยุ่งเลยนะครับงานนี้ไม่จบ เนอะ เครื่องประกอบเช่นเดียวกันนะครับหมอแคนเช่นเดียวกันถ้าเป่าแล้วมอไม่ลำนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
เอ้
ท่านเปลี่ยนนะครับ
ยโคตรให้เอ้ย ที่นี่นา เอ้ยโคตรเอ้ยที่เนี่ยเยอะ
ไปแต่มาไปโคตรแล้ว
เอ้ยเพียงวัดลัง
เอาโคตรโคตรโคตร
ลื
ดวนดวน
มโคตร เอ้ยโคตรเอ้ย จังอัน งานที่เนี่ยเยอะ สีบวย หมดปูเปอ มวยนา มวยนู เอ้ยโคตรเอ้ยโค
อันนี้ก็จะเป็นการลำ
เอ้ยอันปูกา
กินบายสี
ก็อัง
จาบายสี
จีบวย เปียมัว เอ้ยตาตุเดโคตรโค มันเปลดพื้นจะเงียบจะงาม เจ้าเกาะเจ้าช่วยเด้อ โคตรเอ้ย
โคตรมาแล้วงานนี้น่าจะจบด้วยดีนะครับ เป็นช่วงของรำกินบายสีเรียบร้อยครบสามรอบ การรำแต่ละท่าจะรำสามรอบครับสามรอบเสร็จก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะครับ สามรอบเสร็จก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ นำช้างม้าออกไปเลี้ยงนะครับ นำช้างม้าออกไปเลี้ยง มีช้างมีม้านะครับ เป็นช้างม้าของตระกูลนะครับนี่
เอ้ยจีบวยจาบา ป่า ก็ป่าโก อ่อนมองลบดุง เจ้ากูวันเพลเด้อ เอ้ยก่อนเจ้า เนาลักสมลักษา กูอ่อนมองจีกูเลยอ่านมองลบดุงเด้อ เอ้ยจ้าบาทจะไปแล้ว จากกระตูมปากหัวโม จ้า บาทปากกอปากโก อ่อนกระบือ บังลบดุงเด้อ เอ้ยอันเจ้ากูบัน กูสี บันเทพา นอกเคยกูเด้
ตอนนี้ก็จะมีนายพรานนะครับมาคล้องช้างคล้องม้าไปนะครับซึ่งเป็นม้าของตระกูลนะครับนี่ คล้องได้แล้วนะครับ การละเล่นจริงๆเขาจะนำไปซ่อนนะครับ จะนั่งทำไปซ่อน อันนี้เราเป็นการจำลองนะครับเป็นการจำลอง ต่อไปก็จะเป็นการแสดงชี้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ของแม่มอนะครับที่สามารถจะรักษา คนป่วย ให้หายได้ นะครับมาดูอิทธิฤทธิ์แม่มอ นะครับวันนี้เป็นอย่างไร นะครับ ถือดาบมาแล้วครับระวังด้วยทุกท่าน ครูบาก็จะมอบหมายนะครับให้ออกมา คนที่นั่งอยู่ก็คือคนป่วยนะครับ
ตาลืมตาเด้อแสนตาย ขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนเพื่อรักษาดอกคน ป่วยกุยกูแลจบลื่นเด้อแสนตายเอ้ย
ก็ตรงนี้นะครับเป็นการรักษาคนป่วยนะครับข้างหน้าที่ตั้งไว้นะครับ เป็นแพแพห้าชั้นนะครับเนี่ย ก็เหมือนกับการ สะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อีกสักครู่แพนี้ก็ จะโดนตัดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการอาบน้ำชำระ สิ่งไม่ดี นะครับมีการเป่าน้ำมนต์ เป่าน้ำมนต์เป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์แม่มอนะครับ เดี๋ยวลูกหลานเขาก็จะเตรียมเสื้อผ้าไว้มาเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนชุดใหม่ นะครับ ต่อไปนี้ก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขนะครับ เอาสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ เตรียมแล้วครับแพร ตอนนี้ก็จะตัดแพรนะครับเหมือนกับกำจัดสิ่งชั่วร้าย ตัดเสร็จต้องรีบลากออกไปจากบริเวณพิธีนะครับเอาสิ่งไม่ดีออกไป เป็นท่าตัดที่สวยงามนะครับ เป็นท่าตัดที่สวย ทีวี พวก โทษเอาไป ไปไว้วะจีอะไรเงี้ย จี ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วนะครับ
ละว่าโอ้ยเด้ น้องสายเอ้ย ละสิบนิ้วยกหน้าขึ้นหัวเด้อตัวของพวกสาวนางนี่นะเล่นบ่ถือโกพวกสาวนางนี่ขออภัย ท่านเล่นบ่ถือใจพวกสาวนางนี่ขอโทษ
ก็เป็นการแสดงนะครับจำลองสถานการณ์จริงนะครับ ตอนนี้แม่มอก็ออกจะออกจากร่างนะครับ แม่มอที่เป็นผู้หญิงแต่ร่างทรงที่มานี่เป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ เป็นผู้ชายนะครับผีมอเป็นผู้ชาย สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับนะ
ของกล้องยิ้มนะคะหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ